สวัสดีครับวันนี้โมโตนายนำรถ Toyota Fortuner มาติดเครื่องเสียง Android นะครับเนื่องด้วยเครื่องเสียงเดิมเป็นวิทยุธรรมดาครับ ก็วันนี้ได้มีโอกาสมาที่ร้าน เจริญทรัพย์ประดับยนต์นะครับ แถวหทัยราษฎร์นะครับเป็นร้านที่มีชื่อเสียงครับวันนี้ก็จะติด กล้องหน้า กล้องหลัง และกล้องถอยหลังครับ3ตัวเลยครับ โดยใช้จอ Android นะครับของทางร้านนะครับซึ่งเป็นจอที่มีคุณภาพนะครับ ต้องเปลี่ยนหน้ากากด้วยนะครับผมครับผมอันนี้ก็
หา Wi-Fi มาแชร์เนี่ย
มาหาเฮียที่ร้านนะครับ
โอเคครับสวัสดีครับเฮียวันนี้
ครับผม
ผมเอารถมา ให้เฮียติดกล้องเพิ่มอีกแล้วติดเครื่องเสียงเพิ่มครับก็
ครับ
ติดใจจากไอ้เคมรี่เนาะ
ครับผม
ก็วันนี้เอา ฟอร์จูเนอร์ให้เฮียติดครับอันนี้ร้านเฮียอยู่ที่ไหนครับ
เจริญทรัพย์ประดับยนต์อยู่ที่ถนนหทัยราษฎร์ครับจะเลยซอยหทัยราษฎร์33ติดกับปั๊มปตทสัก20 เมตรเข้ามาในซอย10 เมตร ครับ
หทัยราษฎร์33เนาะเฮียเนาะ
ใช่ครับหรือ search ใน Facebook ก็ได้ครับเจริญทรัพย์ประดับยนต์หทัยราษฎร์ครับมันก็จะขึ้นที่อยู่เลยครับผม
อ๋อครับ ร้านเฮียนี่ทำอะไรบ้างครับเนี่ย
ในส่วนของเครื่องเสียงรถยนต์ก็ครบวงจรจะเป็นลำโพงเป็นจอ
ครับ
Android เป็น sub box หรือจะเป็นในส่วนของไฟ LED หรือมีปัญหาเกี่ยวกับระบบเครื่องเสียงครับก็ครบวงจรเข้ามาตรวจเช็คได้ฟรี
อ๋อ
แจ้งปัญหาก่อนเบื้องต้นแจ้งราคาก่อนลงมือทำ ครับ
อ๋อครับอันนี้ถ้าลูกค้าสนใจจะต้องทำไงฮะ
ถ้าลูกค้าสนใจก็ติดต่อมาได้ทาง Facebook ก็ได้ครับหรือทางเบอร์โทรก็ 094-486-6458 ถ้ามาจากรายการโมโตไนเนาะ
ครับ
ผมมีส่วนลดให้ 10% แจ้งเลยนะครับว่ามาจากรายการโมโตไนนะครับสินค้าทุกรายการลดให้ 10% ครับ
อ๋อครับโอเคครับเฮีย โอ้ช่วงนี้อะไรขายดีสุดเฮีย
ช่วงนี้สินค้าขายดีก็น่าจะเป็นในส่วนของอัปเกรดในส่วนของลำโพง sub box หรือจะเป็นจอ Android เพิ่มความสนุกในรถยนต์นะครับไม่ว่าจะเดินทางก็แผนที่
อ๋อ
Google Map พวกนี้
เออใช่ใช่
ถ้าเล่นจอ Android ก็แนะนำดูสเปคที่มันแท้หรือ เป็นไปได้เข้ามาที่ร้านแล้วก็มาดูสินค้ามาลองเล่นสินค้าดูก่อนตัวจริงก่อนตัดสินใจซื้อเพราะว่าตอนนี้ตามท้องตลาด Android เวอร์ชันที่มันไม่ตรงเยอะมาก
ครับ
แล้วลูกค้าก็จะไปในส่วนของออนไลน์ก็เยอะ เสร็จแล้วเวลาติดตั้งแล้ว
อ๋อไปซื้อเอง
ก็มีคำถามว่าทำไมของเราสูงหรือของเราแพงแต่ว่าณที่นี้ถ้าสเปคใกล้เคียงกันของเราถูกกว่าท้องตลาดแน่นอน เพราะฉะนั้นแนะนำให้มาดูสินค้าสเปคที่มันเป็นตัวจริง
อ่าครับ
นะครับลองใช้งานจริงลองเล่นจริงเหมือนเราซื้อโทรศัพท์ครับ
อ๋อ ครับ
เรายังเข้าไปที่ศูนย์ที่ช็อปไปเลือกดูได้ไปเล่นดูได้
ครับ
เพราะตอนนี้ออนไลน์เอาราคาแข่งกันแต่คุณภาพมันไม่ได้ตามนั้น นะครับเป็นไปได้ไม่ต้องซื้อร้านผมก็ได้หรือลูกค้าสะดวกที่ไหนแนะนำให้เข้าไปเล่น
ครับ
จอ Android เลยให้เขาต่อให้เขา test ให้เราเล่นว่าเราโอเคกับมันไหม มันขึ้นอยู่กับสเปคกับราคาที่เราเลือก
อ๋อครับ
นะครับจอ Android จะเหมือนมือถือเลยเหมือนกับเปรียบเทียบง่ายๆซื้อ
อ๋อครับ
Samsung เครื่องละ 1,500 กับ Samsung เครื่องละ
อ่า โอเค
8,000 โทรศัพท์เหมือนกันหน้าจอเท่ากันแต่ฟังก์ชันใช้งานไม่เหมือนกัน
อ๋อครับ
ประมาณนี้ Android รถยนต์จะประมาณนี้เลยครับ ก็แนะนำให้เข้าไปเลือกเล่นดูก่อนว่าสนใจยี่ห้อไหนตัวไหนงานรับประกันร้านเขาเป็นยังไง
อ๋อ อ๋อครับ
ครับ
แต่ร้านเฮียผมก็ได้ยินชื่อในมีนบุรีคือดังสุดแล้วอ่ะผม search
ก็
ก็มีชื่ออยู่นะ
ติดตั้งมา
เออ
ประมาณ8 ปีแล้วครับเปิดดำเนินการมาเพราะฉะนั้น ก็ดูแลเต็มที่นะครับสินค้าที่เราให้เราจริงใจเราให้ด้วยคุณภาพ
ใช่ ครับ
นะครับ เรื่องราคาต่อรองกันได้คุยกันได้ ผมไปได้ลูกค้าไปได้จบครับ happy ทั้งคู่ ครับผม
รับแก้ปัญหาของที่เขาติดร้านอื่นมาไหม
ก็ดูแลได้ครับ บางส่วนที่เรา ดูแลได้ก็เต็มที่ครับยินดีก็เข้ามาดูแลมาตรวจสอบมาเช็คกันก่อนได้ ครับ
โอเคครับเฮียขอบคุณมากครับเฮียครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ของคุณลูกค้าติดก็จะมีกล้องตัวนี้นะคะ ตัวนี้ อันนี้
เบสวิวนี่เหรอ
ค่ะ
ตัวนี้แนะนำใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้จะโอเคกว่า ชัดภาพชัด
อ๋อโอเคกล้องชัดเนาะ
ค่ะ เราก็จะมีรุ่นนี้ที่คุณลูกค้าแนะนำสนใจไปเนาะ เป็นรุ่นนี้
รุ่นไหนบาฟุ้งนี่เหรอ
ใช่ค่ะ เบาฟุ้ง จะเป็นรุ่นนี้
อันนี้มันเป็น
กันน้ำกันฝุ่น
กล้องถอยเหรอ
ใช่ค่ะ กล้องถอย
อ๋อกล้องถอย
ชัดภาพคมชัดค่ะ ตัวนี้ สินค้าขายดี
บาฟุ้ง
ใช่
นี่นะพี่โตโยต้า
โอ้โหมีของมาแล้ว ต้องเปลี่ยนหน้ากากจริงเหรอเนี่ย
จริงเลยพี่
ล้อเล่นน่ะ เออ
แชมป์ตัวเก่าใส่ด้วยกันได้
เป็นของแชมป์ไง มันเป็นของแชมป์อ่ะสีดำอ่ะ
ใช่พี่ วีโก้ตัวเก่ามันก็ใช้อันเนี้ยแหละ
เหรอ
ใช่ เขาก็ใส่อันนี้กันทั้งนั้นแหละ ตัวเก่าวีตัวใหม่แชมป์มันใส่อันนี้ได้ด้วยกันได้
ใครทำโตต้าก็ต้องดู แนวทางนี้ไว้ครับแน่ แกะง่ายสุดแล้วโตต้าใช่ไหมพี่เนาะ
ใช่ครับ
confirm โดยช่างผู้ชำนาญการแกะมาเป็นร้อยๆคันแล้วครับ
ดีมาก
โตต้านี่ง่ายที่สุดแล้ว อันนี้เดินสายกล้องหน้า กล้องถอยหลังกล้องบันทึกหลัง sub box แล้วก็ กล้องหน้าเนาะ ติด Android โอ้โห นะครับ อันนี้ก็เป็นหน้ากากที่ต้องซื้อใหม่ครับ โอเคนะครับแล้วก็นี่เป็น วิทยุที่ติดเป็น Android เนาะ เอารุ่นที่ไม่น่าแพงมากครับก็เอาใช้งานได้เฉยๆครับเนาะ หน้าเก่าๆครับเก็บไว้ได้วิทยุเก่าๆก็ เก็บไปใช้ตอนที่จะต้องใช้เนาะเนี่ย เก็บงานเรียบร้อยหมดแล้วครับเนี่ยไม่ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเป๊ะ เดี๋ยวตอนเสร็จมาดูอีกทีครับผม
มีอะไรแก่ ไม่มีครับ ไม่มี
นี่แหละ โอเคถอย
อันนี้บันทึก
มันจะบันทึกเองเนาะถูกป่ะ
ใช่ครับมันบันทึกอยู่แล้ว
โอเคกล้องหน้า
อันนี้กล้องหลัง นี่ครับ
กล้องหลังนี่ผมแค่ไปเปลี่ยนเมมเนาะก็ได้เนาะ
ใช่ครับ
โอเคเยี่ยมเลยครับ สวยงามนะเนี่ยลงตัว ต้องหา Wi-Fi มาแชร์เนี่ย
หลังจาก test แล้วนะครับ อันนี้ก็จะมีการติด sub box เลยครับ sub box ก็จะติดใต้เบาะ คนนั่งข้างๆนะครับ ก็จะให้เสียงเบสที่นุ่มนวลครับ ทำให้การฟังเพลง มีอรรถรสมากขึ้นนะครับผมแนะนำเพื่อนๆติด sub box ครับ ราคาไม่แพงนะครับมีตั้งแต่ 3,000 บาทจนถึง 10,000บาทนะครับผมก็ติดกลางๆเอานะครับผมนะครับ
โอเคเก็บงานไปเลย
ก็ทำให้เสียงดีขึ้นเยอะเลยครับ เอาไว้ฟังภายในรถนะครับผม ถอยหลังนะครับ ก็จะเป็นกล้องกันน้ำของบาวฟุ้งนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ทำให้เรากะระยะได้นะครับ ปลอดภัยด้วย แล้วก็กล้องบันทึกหลังนะครับนี่กล้องบันทึกด้านหน้าและกล้องบันทึกด้านหลังนะครับ นี่ครับ ก็ทดสอบเสียงดูนะครับ โอเคเลยครับผมเป็นที่น่าพอใจนะฮะอันนี้กล้องบันทึกหน้าครับ ก็จะติดอยู่ที่หน้ารถเลย ทุกตัวทุกกล้องก็จะมา ใส่ดูผ่านที่จอ Android ตัวนี้ได้ครับผม นะครับนี่ก็เป็นบิลให้ดูเงินสดเลยนะครับ ก็เป็นราคาที่เฮียเขาลดให้แล้วบางส่วนนะฮะ ก็ช่วยๆกันครับช่วงนี้ครับนะครับเอารถมาเช็คแบตด้วยครับว่า
นี่ไง
แบตเตอรี่ดีหรือเปล่านะครับโดยร้านอุ่นใจแบตเตอรี่นะครับก็ยังไม่เคยเช็คแบตเลยนะครับ
เรา ปิดด้วย มาเทค
น้องวีโก้อะไร
น่าจะใช้ได้ครับแบตเตอรี่
ใช้บัตรฟุกกับน้องวีโก้
เจ้าของเดิมเขาดูแลมาดีมากเลยครับผม นี่นะครับก็ยังใช้งานได้อยู่นะฮะ
ไม่รู้แบตนานยัง
เครื่องยนต์ 2,700 ซีซีนะครับ ติดแก๊สด้วยครับ ก็ต้องใช้แบตเยอะหน่อย
อันนี้เครื่องเท่าไหร่คะ
ยิ่งเราติด sub box มาด้วยนะครับ
เครื่อง 2007
เครื่องเสียง
จะได้
อ๋อ 2007ยังใช้ได้อยู่จ้า
ก็ ต้องดูแลแบตอย่างดีนะครับเพื่อให้การใช้
ยังดีอยู่ไหม
ใช่
งาน
นี่ก็ดี
ได้ยาวนานมากขึ้นครับ
แบบปีไหนเนี่ย FB เหรอ
ใช่ FD
นี่นะครับพอเราติดจอ
ไม่ดีอดีตแต่ใช้ได้อยู่
Android เนี่ยเราสามารถ
เออโอเคโอเค
เพลิดเพลินไปกับการขับรถได้เลยครับ จะฟังเพลงดู YouTube เช็คอินเทอร์เน็ต แล้วก็ Google Map ได้หมดเลยครับผมนะฮะก็ ในราคาที่ไม่แพงมากแต่สินค้าก็มีคุณภาพครับนะครับ นี่แหละครับ ถ้าสนใจติดต่อร้านเจริญทรัพย์ประดับยนต์ได้นะครับ ตามเบอร์โทรด้านล่างเลยครับผม ทุกตัวมีเป็นของที่มีคุณภาพครับเฮียเขา test มาหลายปีแล้วครับผมนะครับ แล้วก็มีลูกค้ามาติด หลายร้อยคันแล้วครับที่ร้านนะครับ เป็นร้อยคันแล้วเนาะ นะครับ ก็เพราะฉะนั้น ก็เป็นสินค้าที่มีคุณภาพครับ ถ้ามีปัญหาเฮียเขาดูแลให้อย่างดีเลยครับผมก็มาติดหลายคันแล้วนะครับ วันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามMOTO9นะครับ ฝากกด subscribe กดไลค์ให้ช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับผม